ผมคือเอเลนลิงว่ะ
เฮ้ยเอเลนลิง
เออเอเลนลิง
เออ เดี๋ยวยอดสุดยอด อุ้ยเหมือนมากเลยพี่ฟอง เฮ้ยพี่ฟองพี่ฟองไปช่วยกันช่วยกันดึงดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นอย่าปล่อยเพชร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  อย่าปล่อยเพชรอย่าอย่าไปเอาขึ้นมา
จะถือมาทำไมเขาเอาไปใส่กล่องก่อน
เฮ้ย
โอ้ภาพสวยมาก
อ่ะทุกคนเลี้ยงตัวเลี้ยงตัวเอาแบบทางการอะไรวะเนี่ย ขอสามท่าหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปตัด
เฮ้ย พี่ตูดหนูเป็นตีศูนย์ว่ะ
ตีศูนย์
นี่ไงนี่ไงตูดเป็นตีศูนย์
อะไรวะเนี่ย
พี่เห็นปะ
โอ้
เนี่ยอย่าจับด้ามตีศูนย์ขอร้อง อย่าจับด้ามตีศูนย์ขอร้อง
อ่ะยืนเรียงตัวหันหน้ามาสามสี่
ดื้อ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 แต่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  แต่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 เฮ้ยอย่าอย่าเท้าอย่าอย่าเท้า
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ให้อยาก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 
พี่เป็นคนห้ามหมอ
มันต้องไปเอาเพชรมาใส่เนี่ยเราต้องไปเอาเพชรมาใส่เนี่ย
มันเลยต้องไปหลายทาง
ไป ไปเดียวไปทางเดียวกันไปทีละทางทีละทางอ่าสวยสุดยอดแทน เออ
เออ เออ
ไปด้วยกันพี่ฟอง
อ้าว
เขาให้มาทางนี้ไหมเนี่ยชิบหายไปเล่น ไป ทำไมเอเลนหลายคนจังวะ
เขาให้ไปทางนั้นจริงเหรอ
ไม่รู้ ไป
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมาได้มาได้
ใช่เหรอ
นั่นไงดูดู
เฮ้ย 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 เอาว่ะ เอาว่ะ
แม้ว่าเราเล่นสองคนไม่ได้
เอาว่ะมือเดียวเลยมาร์คมือเดียวเลย
มือเดียวมือเดียวมือเดียว
อะไรจะเท่ขนาดนั้นเออ
ความหวังหมู่บ้าน
เออ เออเดี๋ยวจะตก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  เฮ้ยพี่ฟองพี่ฟองไปช่วยกันช่วยกันดึงดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นอย่าปล่อยเพชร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  อย่าปล่อยเพชรอย่าอย่าไปเอาขึ้นมา
จะถือมาทำไมเขาเอาไปใส่กล่องก่อน
เกือบไปแล้ว
ไปไปปล่อยปล่อยแล้วทำไมหัว
เดี๋ยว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 เออประคองไว้
หัวหนูติดอ่ะ หัวหนูติดอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วเอาใส่เอาใส่เอาใส่
ไปไปไป
อ่า
ไป
อ่า
ไปด้วยไปด้วย
ไปได้
โอ้ยก่อนไว้เชือกขาดเชือกขาดเชือกขาด
ใครไปก่อนอยู่มาสอง
เชือกไม่รองรับสามคน
มันดีด
แล้วใครไปเกาะอยู่บนเสา
มัน ดีด เชือกมันดีดอ่ะ
โอ๊ย
แล้วจะไปเอาไงวะเนี่ยแทนเอาเชือกลงมาเออ
เอ
โอเค
แทนหดไปแทนหดไปเอ
อ
เอาอยู่
อ
เออไปค่อยๆไปอย่าว่าอะไรเนี่ย
ใครมันโดดลงเมื่อกี้
ไปไปไป
มันโดดใคร
เฮ้ยดูแล้วจำนะทุกคนนะดู
เออดูแลวจำดูแลวจำ
ดูแล้วจำเออดูแล้วจำเออ
หน้าตีศูนย์จับสิวเราน่ารักมาก
ฮึบ เออเนี่ยดูดูแล้วจำเนี่ยเออ
เออ <laughs>
โอเคเดี๋ยวพี่แกว่งพี่ฟองไปนะพี่ฟองยื่นยื่นแขนไว้
เออ
ไป
ยื่นแขนอีกครั้งนึง
แทนเชือกมันจะขาดพี่แทน
ยื่นแขนไว้
ไป อ้าว
ยื่นไว้นะ
พี่
ยื่นไปด้านหน้า
อ้า
ด้านหน้าด้านหน้า
โอ๊ย
นิดเดียว
อ้า ตูดพี่ พี่จับพี่ทำไมเนี่ย
หนูพี่อะไรจะบอกพี่ปวดตด อะไรวะเนี่ยเออ เฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วโอเค
จะได้ไหมเนี่ย
พี่จะเปลี่ยนมือก่อนพี่จะเปลี่ยนมือพี่จะเปลี่ยนมือนะพี่จะเปลี่ยนมือ
หนึ่ง
พี่จะเปลี่ยนมือ ฮึบ
โดนห้อยเหมือนปักเต่าเด้ง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาโอ้โหอุตส่าห์ได้เอาปล่อยผิดมือ
ไหน จะไปไม่ถึงไหนบอกได้แล้วเหรอ
กูปล่อยผิดมือ
บอกคือเอเลนลิงว่ะ
เฮ้ยไอเลนลิง
เออเอเลนลิง
สวย
เออ
หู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 
เดี๋ยว ไปพี่ฟอง
มีคนลงหูหูเออเออ
ฮึบ
เปลี่ยนเลยไอ้เชือกจับ
เด้งฮึบ
ไอคนนี้ก็ล้อหลอกฮึบเออสุดยอดสุดยอด
เออ หู หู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 
อุ้ยเหมือนมากเลยพี่ฟองเหมือนมาก
เฮ้ย เฮ้ยหนูร้องบ่อยพี่
เอาเหรอ
มันคือเสียงชะนีหนูชอบร้องตอบโต้กับเพื่อนเวลาเข้าป่าเอ้ย
ใช่เหรอ แทนแทนมึงจับอะไรกูเมื่อกี้
เฮ้ย อ้า อ้า
เออ
อ้า ใครชนวะเนี่ย ใครชน
หนูต้องทำเสียงด้วยหนูต้องทำเสียงด้วยมันจะได้ไปได้
หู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 
เดี๋ยวใช่เหรอ
เอออย่าจ้า ขอร้องล่ะ ขอไปหน่อยเถอะ
อยู่อย่างเดียวเลย
มาเราทำอะไรกันวะมา
ไปแล้ว
หัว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 
ไปแล้ว
เรายืนมองเขาเล่นกันเลยล่ะ
เมื่อไหร่
แขนหนูไม่ค่อยมีแรงเลยพี่
มันไปผิดด้านปะน่ะ เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยอย่าป๊อกอย่าพี่อุตส่าห์ไป
เฮ้ยเออ
พอใจขอร้องละไอ้ช่วยหนูด้วย
ไอ้ปองได้แล้ว ปองปีนขึ้นปองปีนขึ้น
เออ
มาแล้วไม่บอก
เออ
มือมาติดมือติด
เออ เออ เอออ้า
เออยังไงยังไงกูไม่ต้องทำอะไรละขากูขาดกูลอยไม่ได้
หนึ่ง
ขาหายข้างนึงเนี่ย
สอง สาม สี่
โอ้ยทำไมมันจับไม่ได้วะนั่นน่ะ
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย
โอ
เริ่มให้ม่
ยลุ้นตั้งนาน
โอเค
เราพยายามมาเพื่ออะไร
เพราะเป็นคนได้มรกตสินะ
โอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ขำน้ำตาไหลอะแสบน้ำตาไหล
โอ้ยตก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 
ต่อเนี่ย
เชื่อไปฮะเออ
เอ อ สองอันแล้วสองอันแล้ว
เออ
ยอดไปเลยที่เรา ไปทางไหนอีกทางซ้ายทางซ้าย
ทางซ้ายทางซ้ายซ้ายไหนอะ
ทางซ้ายหรือด้านหน้า
นี่ซ้าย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 
ขวานู่นน่ะใช่ใช่
เอานี่ไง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  โอ้โห
โอ้โห
ไททันคำราม
โอ้โห
ขอโทษกินเป๊ปซี่เข้าไป
เมื่อกี้นี่คือเอฟเฟกต์แล้วเมื่อกี้
พลัง
เออเฮ้ยมาร์ค
พลังไททันกำลาม ไปครับ
พี่ก้องใครมาร์คมาร์คช่วยด้วยมาร์ค
เออ เออ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออ
ช่วยอยู่เออดึงหางขึ้นมาละไม่ห่วงเราร่วมด้วยช่วยกัน
เออ สิ่งที่เราเป็นคือเราเป็นได้แค่ภาระ
เออเฮ้ยอันนี้อันนี้น่าจะง่ายนะเนี่ยอันนี้น่าง่ายสุดเลย
เฮ้ย เฮ้ย เออ
easy guy
มันไม่ขึ้นอ่ะ
เหยียบหัว
ไอตัวปลอมไปไกลๆเลย เดี๋ยวตัวจริงจัดการเอง
อย่าทำน้อง
ถ้าผมโยนลง
เออ
โอ้ยอย่าดึงขาไอตัวปลอม ไอตัวปลอม ไอเอเลนตัวปลอม
มาแล้วมาแล้ว
ไปไหนกันวะ
โอ้ย
ทำไมได้ไวจังอ่ะ
ทำไมได้แล้วอ่ะเขาได้แล้วพี่ฟองช่วยพี่ก่อน
โอ้ย
ได้ไวอะวะ
ไม่แยแสกูเลย ช่วยพี่ก่อน
อันนี้ได้อันนี้ได้
อ้าว
ฮึบ บอกให้ช่วยพี่ไง
ไปไหน
นี่มาช่วยหนูก่อนเดี๋ยวหนูไปช่วยพี่
เออเขา
โอเค
คนอื่นเขาได้เพชรกันแล้วเราทำอะไรกันวะพี่ฟอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เรียกใครวะ
หนูช่วยตัวก๊อปปี้หนูก่อน
ใครก๊อปปี้หนูแหละตัว
เออ
ขึ้นมาเฮ้ยพี่หนูมี
ก๊อปปี้
เออเออเอาขึ้นไป
หนูมีสูตรตีศูนย์นะเว้ย
ใช่
ไปทางขวาไป
เรา
วะโอ้ย
ทางขวา
ไปเรียงหน้าประตู
ไปทางนี้ไปทางนี้ หรือเปล่าวะ
เออไปทางขวา
อ่า
ทางขวาไปยังไงอ่ะอ๋อไปทางนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ยทางนี้ทางนี้อ่า
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นใครเดินมาแล้ววะไอ้ท่านมาร์คเฮ้ยไปแล้ว
มาทำไมทำไมอุ้ยอุ้ยน่ารัก
พี่ก็รู้ทำไมผมเดินใหม่
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยพี่ก้องพี่
ทำไมมันจม ฮึบ
โอ้กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ฮึบ อย่านะ อย่า
ไปแล้ว
ไอ้แทนกูจะไปยังไงนะเนี่ย
<laughs>
นี่คือตัวประกันถ้าเกิดกูตกอีกกูจะทิ้งเพชรให้หมดเลยสามอันเนี่ยอย่านะใครทำกูกูทิ้งเพชรให้หมดเลยเอาดิเอาดิจับเพชรโยนลงน้ำให้หมดเลย
พี่กล้าทำหนูเหรอ
โอ้โหดูพวกมันรอต้อนรับกู ดูมันรอต้อนรับกู
พี่หนูจับไปแล้ว พี่จับไปแล้วหนูจับมันไปแล้วพี่
อ่าจับไว้ไททันตัวปลอมจับไว้
เออหนูจับไปแล้ว
เออ
หนูปกป้องหนูปกป้อง
โอ้ย
จัดจัดเลย
พร้อมกันพี่ก้องเราต้องนับสามนะพี่สามโดดนะสาม
ไอเทน ไอเทน
เออ
พี่
เราต้องเริ่มใหม่
พี่
นะฮะ
พี่หนูติดอยู่ข้างบน
ฟองอย่านะ
ไม่ติดอะไรอยู่ตรงนี้
อ่าผมมาแล้วอะไร
มาช่วยพี่หน่อย
อะไร
ข้างบน
ข้างบนไหน ไปทำอะไรตรงนั้น
ช่วยหนูด้วยหนูทำไงดี
โอเค
มันบั๊กเหรอ
โอ้
เขาอยากไปเดินสะพานด้วยอ่ะเขาอยากไปเดินสะพานด้วยอ่ะ
แล้วก็ใจเย็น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 
อย่าอย่าจับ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 อย่า
อย่าวู่วามอย่าวู่วามอย่าวู่วาม
อ่า อย่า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 ปล่อยกู
ปล่อย ไปไปไป
มันมันหักไหมเนี่ยมันหักไหมเนี่ย
ไม่หักแล้ว
เออ
เขย่าเชือก
เอออย่าอย่าเขย่าอย่าเขย่า
ขอโทษค่ะ
อย่าไอ้บอกอย่าอย่าเขย่าอย่าเขย่ากูกูนึกถึงสมัยกูเรียนลูกเสือเลยอย่าไอ้คนแกล้งก็แกล้งลูกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ฮึบนี่ professional
ใจเย็นใจเย็นต่อคิวต่อคิวใจเย็น
ฮึบ
พี่ต่อคิวไปต่อคิว
ฮึบเออไอ้มาร์คลงไอ้มาร์ค โอ้ยไอ้มาร์คไอ้มาร์คมันจะเขย่าทำไมไอ้มาร์ค อย่าเขย่าสิลำบากกูก็ไปลำบากอยู่แล้ว
ไม่ไปกันล่ะ
อ่าได้แล้วเย้ ทำอะไรวะนั่นฝั่งนั้น
เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยพี่เอาขึ้นหน่อย
เอาดึงแล้วดึงแล้ว
โอเค
โอเคโอเคเออ
อะไรกัน
ขึ้นมา
ทำอะไรกันวะ
จะตกไปฝั่งทำไม
น้ำตาไหลละ
มึงกูมายืนดูหนัง
พี่เอาขึ้นไปก่อน
ปล่อยเชือกดิป
กูเห็นทุกอย่างเลย
ขาอยู่โอเคโอเคขึ้นมา
มาเร็วเอาขึ้นมา
มามาร์คมา
ไปกันดีกว่า
ไปกันดีกว่าวะไปทีละคนไปทีละคนไปทีละคนพี่เอง
พี่แป๊บนึงนะหนูเช็ดน้ำตาก่อนหนูไม่ไหว
มามันไม่ไปอ่ะ
ต้องต้องไปยืนริมๆหน่อยพี่
เฮ้ย
เออเออ
เออสะพานส่งทางว่ะมาแล้วหนักเพชรหนักเพชรเย้
พี่ว่าของคำว่าขำน้ำตาแตก
เออใส่ใส่เออใส่ให้โดนอ่าใส่เข้าไป
อ่า
อ่าเออ
โอ้ประตูจะเปิด
มันไม่เปิดเปิดอะไรล่ะมันไม่ติดเนี่ยมันใส่ยังไงเนี่ยถามจริง
เอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย มีเสียงด้วยว่ะ
ออนไททันว่ะตีจะปะตาปะ
โอ้ยังมีอีก
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง เอทเทมซี่ นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง เอทเทมซี่ ครับผม